สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับ วันนี้ผมเต่านินจาจาก SSK TV มาย้อนอดีตให้ท่านได้เห็นภาพ นะครับในครั้งที่พม่า ได้มีการเลือกตั้ง นะในครั้งที่ ท่านองซานซูจีมาหาเสียงที่ รัฐฉานที่ท่าขี้เหล็ก ผมเป็นหนึ่งในนั้นนะฮะที่ท่านได้เชิญ นะครับเต่านินจาไปทำข่าวในการหาเสียงของท่านและไปต้อนรับท่าน ที่ท่าขี้เหล็กนะฮะ ภาพบรรยากาศวันนั้น เราสุดปลาบปลื้มใจที่พม่า กำลังเข้าสู่ระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตย และเราก็คาดหวังว่าประเทศพม่าจะเกิดความสงบ และในช่วงนั้นก็สงบนะฮะเราเองได้ไป พม่าหลายพื้นที่นะครับในการ ที่ท่านได้อำนวยความสะดวกให้นะครับ ภาพวันนั้นกับภาพวันนี้มันแตกต่างกัน วันนั้นมีการเลือกตั้งมีการหาเสียงเพื่อที่จะ ไปสู่การปกครองในระบอบประชาธิปไตย แต่วันนี้มีการสู้รบมีการเข่นฆ่ากัน มากมายหลายพื้นที่ จนเชื่อว่า หากยังเป็นอยู่อย่างนี้ รัฐบาลทหารพม่าเอง น่าจะยืนหยัดอยู่ต่อไปไม่ไหว นี่คือสิ่งที่ผมเต่านินจาอยากได้ให้เห็นภาพแห่งความเป็นจริงว่าผมเต่านินจา ได้เข้าไปดำเนินการได้เข้าไปทำงานได้เข้าไปประสาน ตรงนี้ จริงๆไม่ใช่เป็นการมโนหรือเป็นการสร้างภาพไปดู บรรยากาศในครั้งนั้นกันครับ ครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่หน้าเวทีหาเสียงนะครับ ซึ่งเป็นพรรคของท่านองซานซูจีครับ ที่มาหาเสียงวันนี้เมื่อสักครู่ช่วงเช้านะครับเราได้ไปรับท่านที่สนามบินท่าขี้เหล็กนะครับ และตอนนี้นะจากสนามบินท่าขี้เหล็กท่านไปกราบนมัสการพระ นะครับเสร็จแล้ว ก็เข้าพักที่โรงแรมนะครับ หลังจากที่เข้าพักที่โรงแรมเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะบ่าย 3 โมงครับท่านก็จะเดินทางมาที่ เวทีแห่งนี้นะครับซึ่งจะเป็นลานที่กว้างมากนะฮะสามารถบรรจุคนนี้ไม่ต่ำกว่า 2-3 หมื่นคน นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเนี่ย ก็จะเห็นว่า พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่นิยมส่งเสริมและสนับสนุนพรรคของท่านองซานซูจีนั้นก็จะเดินทางมานะมาฟังการปราศัยเพื่อที่จะหาเสียง ในขณะนี้การหาเสียงในประเทศพม่านั้นกำลังเข้มข้นครับ ผมได้พาท่านมาดูที่เวทีนะครับท่านจะเห็นว่าบนเวทีนั้นเนี่ยนะครับ ทางด้านซ้ายมือถ้าท่านหันหน้าเข้าหาเวทีนะครับ ท่านจะเห็นว่ามีรูปปั้นของคุณพ่อของท่านองซานหรือว่า พลตรี องซานนะครับ ขวามือของเวทีนะครับจะเป็นรูปของท่านองซานซูจี สำหรับการหาเสียงในครั้งนี้เนี่ยนะฮะ เป็นการเปิดกว้างของประเทศพม่ามากขึ้นกว่าที่เป็นมา และก็เชื่อเหลือเกินว่าการจะนำไปสู่การปกครองในระบอบประชาธิปไตยของพม่านั้นใกล้ความจริงเข้ามาทุกขณะ เพราะว่า เมื่อเปิดอาเซียน ทุกประเทศจะต้องประสานความร่วมมือซึ่งกันและกัน ส่วนนโยบายในการหาเสียงของท่านองซานนั้นเท่าที่เราทราบมาและก็ได้พูดคุยกับ ตัวแทนพรรค หรือว่าผู้ที่ลงสมัครสส ของพรรคนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านสสท่านสวและสมาชิก
ကွင်း ထဲကိုကျွန်တော် ဈေးတဲ့ များကို ကွင်းရဲ့အပြင်ဘက် မှာနည်းနည်းလေး
องค์การบริหารส่วนจังหวัด ของ พรรคองซานซูจีนั้น
ရောင်းပေး ပါနော် ကွင်းရဲ့ ကောင်မတော့မ လုပ်ပါနဲ့
ท่านได้บอกว่าแนวทางการหาเสียงนั้นก็คือ 1.
ဒီတော့ ခံပါနဲ့
สร้างความสงบ ยุติความขัดแย้งไม่ว่าจะเป็นชนเผ่าใดก็ตาม 3. สร้างความสมัครสมานสามัคคีและที่สำคัญที่สุดครับท่านที่เคารพครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือ
အခုဝင်လာတဲ့ကျွန်တော်တို့အချက် ပေါင်း
ทางพรรคของท่านองซานซูจีนั้นต้องการที่จะให้มีการ
ပတ်တီ ကျွန်တော် တို့ကွင်း ပြင် ပတ်ပတ်လည်မှာရောင်းပေးပါနော်
เปิดตลาดให้มากขึ้นนั่นคือตลาดการค้าเพื่อรองรับ
ဒီတော့ခံပါ နဲ့ နော် မထဲ ပါမထဲပါနဲ့
AEC เพราะว่าในขณะนี้เนี่ย ในหลายประเทศได้มีการเปิดตรงนี้มากขึ้นแล้ว ดังนั้นประเทศพม่าเองก็จะต้องเปิดนะเพื่อที่จะรองรับการค้าที่จะถึงในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้
ဟို ဘက်ဟိုဘက် ဂိုးတိုင်ဘက်ဂိုးတိုင်ဘက်
หลังการเลือกตั้ง
ဘောလုံး ကွင်းဘက်ကိုသွားလိုက်
และที่สำคัญนะฮะการให้ความร่วมมือ กับต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศไทย
ဟုတ်ပြီဟုတ်ပြီ ဘောလုံးကွင်းဘက်ကို ဘောလုံးကွင်းဘက်ကို
นะครับ ปัญหาหลักๆที่จะต้องเร่งดำเนินการก็คือ 1 เรื่องของการท่องเที่ยว เรื่องของการค้า เรื่องของการดูแลนะพ่อแม่พี่น้องประชาชน นั่นคือปัญหาการพัฒนาบ้านการพัฒนาเมือง วันนี้ผมเป็นอีกคนหนึ่งที่โชคดีมากๆนะครับได้เข้ามาทำข่าวนี้และได้เข้ามาถ่ายทำรายการในณที่นี้ ซึ่งยากมากครับที่จะได้เข้ามาทำรายการอย่างนี้นะครับ เพราะว่าความเข้มงวดของทางรัฐบาลนั้นยังมีอยู่ นะครับ ซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ย เราได้ไปแจกของร่วมกับทางท่านสสต่อตินเมทูลซึ่งเป็นคนของพรรครัฐบาล และวันนี้เรามาถ่ายทำรายการของท่านองซานซูจี เราถือว่าเราเป็นสื่อที่ไม่เข้าข้างใครนะครับเราทำงานอย่างตรงไปตรงมา แล้วบ่าย 3 โมงนะครับ เรามาพบกันอีกรอบหนึ่งนะครับนั่นก็คือการขึ้นเวทีหาเสียงของท่านองซานซูจีครับ
ကျမတို့တိုင်းရင်းသားများအားလုံးအချင်းချင်းကြားမှာညီညွတ်မှုပေါ်မှာတည်တယ်ဆိုတော့အများကြီးပဲထင်ရှားပါတယ်။ဒါတင်မကသေးဘူးဒီခေတ်ဒီကမ္ဘာကြီးမှာတိုးတက်ဖို့ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ဟာအိမ်နီးချင်းနိုင်ငံတွေနဲ့လည်းအဆင်ပြေအောင်နေကြရပါမယ်။အိမ်နီးချင်းနိုင်ငံတွေနဲ့အဆင်ပြေအောင်နေတယ်ဆိုတာဟာကျမတို့နိုင်ငံရဲ့အကျိုးအတွက်လည်းဖြစ်ရမယ်။ကျန်တဲ့နိုင်ငံတွေအတွက်လည်းရဲ့အကျိုးအတွက်လည်းဖြစ်ရမယ်။ကျမတို့ရဲ့နိုင်ငံသူနိုင်ငံသားများဟာကမ္ဘာအလယ်မှာဘယ်နိုင်ငံနဲ့ဆက်ဆံဆက်ဆံကိုယ့်နိုင်ငံရဲ့ကာကွယ်မှုကိုအပြည့်အဝရတဲ့တယ်လို့ကျမမြင်ပါတယ်။အခုကျမတို့နိုင်ငံသူနိုင်ငံသားများဟာအရင်အနှစ်340လောက်မတိုင်မီကဆိုလို့ရှိရင်နိုင်ငံရပ်ခြားမှာသွားပြီးတော့အလုပ်လုပ်ရတယ်ဆိုတာမရှိသလောက်ပါပဲ။အခုနောက်ပိုင်းမှာကျတော့ကျမတို့နိုင်ငံတနိုင်ငံလုံးတနှံ့သွားခဲ့တဲ့နေရာမှာဘယ်နေရာသွားသွားရွာကလေးတွေအထိမိမိတို့ရဲ့အိုးအိမ်နဲ့မိသားစုကိုပစ်ပြီးတော့နိုင်ငံရပ်ခြားမှာဝမ်းစာသွားပြီးတော့ရှာရတဲ့လူကျမတို့ပြည်သူပြည်သားတွေအများကြီးရှိတယ်ဆိုတာတွေ့ကြရပါတယ်။နိုင်ငံရပ်ခြားကိုသွားပြီးတော့ဗဟုသုတရှာတယ်ဆိုတော့မှန်ကန်ပါတယ်။ဒါပေမဲ့ကိုယ့်နိုင်ငံမှာအလုပ်မရနိုင်လို့တခြားနိုင်ငံသွားရတယ်ဆိုတော့မဖြစ်သင့်ပါဘူးလို့ကျွန်မပြောချင်ပါတယ်။ကျမတို့ဘာဖြစ်လို့ဒီလိုအခြေအနေဖြစ်သွားရလဲဆိုတာတော့ရှင်းရှင်းလေးပါပဲ။စနစ်ကြီးကဆိုးလို့ပဲမကောင်းတဲ့ကျမတို့ရဲ့ပြည်သူပြည်သားတွေကိုကိုယ့်နိုင်ငံအတွင်းမှာကိုယ်ဝမ်းစာဖူလုံအောင်လို့ရှာနိုင်တဲ့အခြေအနေမဖန်တီးပေးနိုင်တဲ့စနစ်အောက်မှာကျမတို့အနှစ်50ကျော်နေခဲ့ရလို့ဒီလိုအခြေအနေရောက်လာတာပါလို့ကျမသုံးသပ်ပါတယ်။ဒီလိုအခြေအနေကိုကျမတို့ဘယ်လိုပြောင်းကြမလဲ။အဲ့တော့ပြည်သူပြည်သားများအားလုံးဝိုင်းပြီးတော့စဉ်းစားရမယ်။တချို့နေရာတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်တချို့ပြည်သူတွေကဘယ်လိုပြောလဲဆိုတော့နိုင်ငံရေးဆိုတော့ကျမတို့နားမလည်ဘူးပေါ့။ကျမတို့ကျွန်တော်တို့နဲ့မဆိုင်ဘူး။ဒါပေမဲ့တာချီလိတ်လိုနေရာမျိုးကျတော့နိုင်ငံရေးဟာလူတိုင်းလူတိုင်းနဲ့ဆိုင်နေဆိုတာကိုကောင်းကောင်းပြည်သူတွေကသဘောပေါက်နေတယ်ဆိုတော့ကျမတွေ့ရပါတယ်။စီးပွားရေးနဲ့နိုင်ငံရေးဆိုတာခွဲခြားလို့မရပါဘူး။ကျမတို့တာချီလိတ်ကပြည်သူတွေအသိဆုံးပဲ။နိုင်ငံရေးအဆင်ပြေနေလို့ရှိလို့ရှိရင်တမျိုးအဆင်မပြေလို့ရှိရင်တမျိုးခံရတာပြည်သူတွေကပဲကြားခံနေရတာပဲဆိုတာတော့ပြည်သူတွေရဲ့နေ့တဓူဝဘဝစီးပွားရေးအခြေအနေကိုပြောင်းလဲချင်လို့ရှိရင်စပြီးတော့နိုင်ငံရေးစနစ်ကိုပြောင်းလဲရပါလိမ့်မယ်။ဒီနိုင်ငံရေးစနစ်ကိုမပြောင်းလဲတဲ့ကျမတို့ရဲ့ပြည်သူတွေဟာတိုးတက်နိုင်မှာမဟုတ်ဘူးလို့ကျမရဲရဲကြီးပြောနိုင်ပါတယ်။
အဲ့တော့အဲ့ဒါကိုတော့ဟိုဝယ်ပြီးတော့ဖတ်ကြပါလို့ကျ မတို့အဖွဲ့ ချုပ်ကလေ ပိုက် ဆံမ ချမ်းသာတော့ အလကားမပေး နိုင်ပါဘူး။ဒါပေမဲ့ တစ်စောင် 900 ပဲပေးရ ပါတယ်ဝယ်ပြီးတော့ဖတ် ကြပါ။
ครับ ขณะนี้ผม <coughs> ยืนอยู่กลางสนาม การหาเสียงของท่านองซานซูจีครับ เหมือนกับที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับว่า
အဲ့ဒီ မှာ အလုပ်သမားအခွင့်အရေးများကို ကျမတို့ဘယ်လို ကာကွယ်မ လဲဆို တာလည်း ပါပါတယ်။
จะมีการหาเสียงในพื้นที่นี้
အလုပ်သမား အခွင့်အရေး များ ကာကွယ် တယ်ဆိုတာ ဟာ
บ่าย 3 โมงท่านองซานซูจีจะมาที่เวทีนี้นะครับ
အလုပ်သမား သမဂ္ဂများ ထူထောင်ခွင့် ပေးရုံနဲ့
และเสียงที่ท่านได้ยินอยู่เนี่ย
မလုံလောက်ပါဘူး။
คือเสียงที่ยังกำลังหาเสียงของท่านองซานซูจีอยู่ครับ
အလုပ်သမား များ ရဲ့ လုပ်ပိုင် ခွင့်တွေနဲ့ အလုပ်သမား များရဲ့ လုပ်ငန်းခွင်မှာ လုံခြုံမှု တွေအတွက်လည်းဥပဒေ တွေ ကကာကွယ် ရမှာဖြစ်ပါတယ်။
นี่คือสนาม ท่านจะเห็นว่า ผมมายืนเนี่ยนะฮะค่อนสนามข้างหลังแล้วนะครับ
နောက်ပြီးတော့ လည်း နိုင်ငံခြားက စီးပွားရေး လုပ်ငန်းတွေလာ ပြီးတော့ဒီမှာ
เรายังจะเห็นรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวพม่า
ထူထောင် လို့ရှိရင် ကိုယ့်ရဲ့နိုင်ငံသူ နိုင်ငံသား အလုပ်သမားတွေ
จำนวนไม่น้อยเลย ที่มาฟังการปราศัยในครั้งนี้
မှန် မှန်ကန်ကန်မျှ မျှတတ ဆက်ဆံ ဖို့ရ
และในขณะนี้การหาเสียงก็กำลังเข้มข้น
နိုင်ငံ အစိုးရ တာဝန်ယူ ပြီးတော့ဒီ
นะครับ เพราะว่า
စည်းကမ်းတွေသတ်မှတ်ရမှာပါ။
ท่านเป็นคนที่ประชาชนชาวพม่าให้ความสนใจเป็นอย่างมาก
အဲ့တော့ အလုပ်သမား များဘဝ မြင့် တင်ရေးဆို တခု တည်းနဲ့မ ပြီးပါဘူး။ နောက်ပြီးတော့လည်း အလုပ်သမား တွေရဲ့ ဘဝ ကို ကိုယ်တိုင်လည်းတယောက်ချင်းတ ယောက်ချင်း
และแน่นอนฮะการต้อนรับของท่าน ได้รับความอบอุ่น
မြင့် တင်နိုင်ဖို့ အခွင့်အရေး တွေလည်း ပေးရပါတယ်။
ได้รับการต้อนรับอย่างดีที่สุดเท่าที่
ဥပမာဆိုရင် အလုပ်သမားများအနေနဲ့
ผมได้เห็นมานะครับ
ဆက်ပြီးတော့ ပညာသင်နိုင်ရေးပေါ့။
ซึ่งพ่อแม่พี่น้องประชาชน
ညနေ ည ကျောင်းတက်တဲ့ ဟာတို့ပါ
ของชาวพม่าในขณะนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นชนเผ่าใดก็ตาม
အမျိုး မျိုးပါ အလုပ်သမား တွေဘဝ တိုးတက်ဖို့ဆိုတာဟာ
ให้ความสนใจในการเลือกตั้งในครั้งนี้เป็นอย่างมาก
လုပ် ရမယ့်အလုပ် တွေအများ ကြီးရှိပါတယ်။ လုပ်ငန်းတစ်ခုတည်းနဲ့မပြီး ပါဘူး။
และนี่คือ
သမဂ္ဂတစ်ခုထောင်ရုံနဲ့လည်းမ ပြီးပါဘူး။
ประตูที่จะนำไปสู่การปกครองในระบอบประชาธิปไตยของ
အဲ့ဒါ တော့ နေတို့ ရဲ့အလုပ်သမား တွေသတိပြုစေ ပါတယ်။
สถาน ของประเทศเมียนมาในอนาคตอันไม่ไกลนี้ และแน่นอนนี่คือประตูของอาเซียน และนี่คือมิติใหม่ ของการหาเสียงการเลือกตั้งของประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ